ว่าอยู่คนคือยางไม่เห็นนี่ แต่เนี่ยไอ้ตัวไล่ยางว่ามันยางนิ่ง เออเออเออจึงกะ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 อย่ากวางด่างใส่ก้นอย่า
ถ้าอยากบอกย่าได้เฮ็ดจังได๋
ฮัตตะที่ตาฮึดฮึดฮึดตะที่ตาฮึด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 ถึงฮึดฮึดถึงฮึดฮึดถึงฮึดถึงฮึด
ไม่ยัง
ไปเร็ว
ไปเร็ว ที่มากินข้าวไหมว่าให้กินข้าวอ่ะ เออมากินข้าว
นั่ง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 
ตำหูเผ็ดก็ต้อง
เอาอ่านเขากล้องมีเตียนอยู่ใส่ค่ะ
กินปลาบ่อยากกินปลาบ่
ไปกินปลา
โอ้ยกินปลา โอ้กินปลานะย่า กินปลาโอ้
นี่ไงนี่ไง ไหนพี่เพชรไหนพี่บอย
มีแต่พ่อยกับพ่อยตัวนั้น
ส่งกันคนละส่งอยู่
เอากับหนาผู้เดียว หนาของหลวงพ่อยทั้งสองอันนี้น่ะ
ฮ่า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 
อันนี้ของ
จ้าจับได้แล้ว
เฮ้ยเย็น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 
ปลาไหม ปลาไหมลูก
ไปจับได้แล้ว
จับได้แล้ว ไม่ไปเลย เขาจะกินอะไรล่ะ
เอา
กินเนื้อเหรอคะ
ตำหูมันเผ็ดตำหูมันเผ็ดเบิ่งปลาเอาให้ปลาเอาให้
ไปค่ะจ้า
มันเผ็ดนะ
เออเอาเงินของมันเจ้าภาพกัน
จับได้แล้วจับได้แล้ว
จับได้แล้ว
หลวงโม่ไม่อย่างสักอย่างเลย
โอ้โห
จับได้แล้ว
จับได้แล้วเก่งมากเลย เอากินนี่เอากินนี่นี่นี่อันนี้มันยังกินง่ายลูก นี่นี่นี่อันนี้มันยังกินง่ายอันนี้มัน
มัน คือกันเลย มึงเลย ผมหนามาก
นี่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 
มัน
มัน
แน่แน่แน่ ถือป้ายสีเพชรเพชรกี่โพข้าวโพดแท้ เสียตัวหน่อย เออพลอยเหรอลูก ไหนพลอยอ่ะนี่เพชรนะเนี่ยเพชร
จับได้แล้ว
อ๋อชื่อพลอยเหรอ
ลูก
อ๋อ ชื่อพลอยเหรอ
ไปแล้ว
เหรอ ไหนไหนไปแล้วยกขึ้นสิยกขึ้นสูงสูงไปแล้วไปแล้ว จกดักเลย
เอาเขาใส่
จับไว้น้อย
เขาน้ำปลา
ลอยไป
เก่งมาก
จะมาที่แต่ฮึบฮึบฮึบจะมาที่แต่ฮึบฮึบฮึบดึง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 
เอากินข้าวน้ำลูกกินข้าวน้ำ
ข้าวเด้อค่ะพี่น้องเด้อพี่น้อง
ไอ้ไป
โอ้ยเบิ่งสาวพ่อยเบิ่งนั่ง
อร่อย
เย็นมากเลย
เออเย็นพัดหน่อยเขาว่าน่ะเย็นพัดหน่อย อย่าเย็นบอเขาพัดให้ทั้งหลังเดียว
เย็นเย็นโอ้ขอบคุณค่ะ
โอ้ยมีคนผัดพร้อมพุ่นน่ะ
เย็นมากเลยไหม
เย็นเย็นพัดหน่อยไหม
โอ้ ยหนาวเย็นไหมเย็นไหมย่าเย็นไหม
เย็นดีโอ้เย็นดีจังเลยเราบอกตูดเย็นพัดหน่อยไหม
ผู้หนึ่งเพิ่นกินข้าวกับทอดเนี่ย
เย็นนะ
เย็นนะเออเย็นนะเออ
วิ่งจ้าจ้า
เฮ้ย
ฮึดจะมาฮึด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 จะมาจึงดึงฮึดฮึดฮึดจะมาจึงดึงฮึด
แซ่บบ่ลูก ดูหลายดีใจหลาย พูด
ฮึดฮึดจะมาเชื่อเด้อฮึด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 ฮึดดึงจะมาจึงดึงดึงฮึดดึงจะมาจึงดึงดึงฮึดดึงจะมาจึงดึงดึงฮึด
เห็นไหม อู้ทางนี้ก็เห็นโอ้ โอ้ เขาไม่ได้กินดีหรอกมาโอ้ เอาไม้มัด
ฮึดจะมาที่แต่ฮึบฮึบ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 ฮึดจึงดึงฮึดจึงดึงฮึดจึงดึงจึงดึงจึงดึงฮึดจึงดึงฮึดจึงดึงฮึดจึงดึง
มัด เสียตัวน้อยกินโอไว้
ข้าวน้ำปลา เอาข้าวน้ำปลานะ
ได้ได้
เอาลูกเอา
ก็ด้วย
แม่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 
เออ
กูก็พอกัด
แตน โอ้ยแม่แตนมีอย่างนั้น หนัง ผู้ข่อยนี่ล่ะจะบอกเป็นนั่น
หนัง
เอาลูกเอา
หนังว่าจะแม่งกับมด
ไปลุง
ลำวงชาวบ้าน
ก็มันไม่อยากก็คือ
เออเนาะ
เขา
นี่เอาลูกเอาข้าวน้ำปลา
ตัว
เอากับมีหนังมาหมื่นนะมาขึ้นเนาะ
น้ำบุญ
แซ่บบ่ลูก
โอ้โห สุดยอดเลย
สุดยอดมาก
เสียงดังฟังชัดมัด แม่ไม่ได้
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะมันร่วมหยอดให้หน้ากัน
ว่ากินข้าวบ่ ปกติว่า เอา ปิดไล่บ่ ปิดซะเจ้าไล่รถ
บ่ไล่บ่ได้
ทำไม
โทรศัพท์ฮ้อน
แตนจ๋าเปิดน้ำ
จ้า
เปิดน้ำไหมนะ
เปิดน้ำ เอามาขวดน้ำ
จำจีเอ
เออหนึ่งสองจามสี่เอ้ แต่พวกนั้นหอดจิ้วได้เลย
โอ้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 
อาทิ เขาม้วนหลายเขาดีใจหลายเขา ให้กินซะก่อนเสีย
เอาน้องเพชรเอาข้าวโพดไหมเนี่ย น้องเพชรนะ
กินมันกินหามันกินนมมันก็ผุด
โอ้โอ้โอ้น้ำเฮียน้ำเฮีย เฮียแล้วบ่แม่นเฮีย โอ้โหเก่งมากเลย
ไปนะ
อืม
ไปนะ
อืมไม่เอานะ
อย่าไปนะ ไปนะ
มันแด